ข่าวเรื่องที่อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนเซน คุยกับผู้นำทหารพม่ามินอ่องหล่าย ขอพูดคุยกับองซานซูจีผ่าน video conference ตรงกันจังหวะใกล้ๆกันกับที่คุณทักษิณชินวัตรของประเทศไทย พบปะกับ ตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมา และ ก็สอดคล้องต้องกันกับจังหวะ ที่ข่าวบอกว่าคุณทักษิณ แอบพบกับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมที่ภูเก็ต สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ ลองจินตนาการภาพ ของฮุนเซน ของมินอ่องหลาย ของอันวาอิบราฮิมและทักษิณชินวัตร กลายเป็นว่าผู้นำทั้งสี่นี้ โยงกับความพยายาม ที่จะ มีการเจรจา สันติภาพในพม่าหรือเปล่า แต่ข่าวล่าสุดที่ออกมา โฆษกของกองทัพพม่า ยืนยันแล้วว่า เป็นไปไม่ได้ที่คุณทักษิณจะเป็น ผู้อำนวย ความสะดวกหรือเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่าง กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธกับ กองทัพพม่า คำแถลงของโฆษกกองทัพพม่ายังใช้คำว่ากลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นกลุ่มก่อการร้ายด้วยซ้ำไป ดังนั้นนี่ เราจะเห็นภาพเลยว่า คุณทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยซึ่งก็รู้กันว่าสนิทสนมเนี่ย มีการพูดคุยเตรียมกันไหม ว่าคุณทักษิณจะคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ ฮุนเซนคุยกับองซานซูจี เพื่อที่จะเชื่อมประสานกันแต่ต้องกดดัน หรือ เรียกร้องอ้อนวอนให้มินอ่องหลายยอม แต่เมื่อมินอ่องหลายบอกโนเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำ ร้องขอของฮุนเซนที่จะ พูดจากับองซานซูจีผ่าน video conference หรือที่คุณทักษิณแสดงท่าทีว่าพร้อมจะเป็นคนกลาง ระหว่างกลุ่มต่อต้านกับกลุ่มรัฐบาล มินอ่องหลายไม่เอา ทั้งสองคน ส่วนกับอันวานั้น ข่าวบอกว่าคุณทักษิณคุย เรื่องทั้งประเด็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ไทย กับเรื่องเมียนมา เพราะว่ามาเลเซียก็สนใจในฐานะเป็นประเทศอาเซียนหนึ่งและปีหน้า มาเลเซียก็จะเป็นประธานหมุนเวียนของอาเซียนต่อจากสปป.ลาวด้วย แต่ แน่นอน อันวาคุยกับคุณทักษิณเรื่องอะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรไม่มีการแจ้งส่วนที่คุณทักษิณคุยกับตัวแทน ของกลุ่มชาติพันธุ์ ก็มีรายละเอียดพอสมควรเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์นั้น ได้ออกข่าว เพื่อจะยืนยันว่า ไม่เอาด้วยกับคุณทักษิณ หนังสือที่คุณทักษิณขอให้กลุ่มต่อต้าน ลงนามมอบอำนาจให้กับคุณทักษิณเป็นตัวกลางนั้นไม่มีใครเซ็นแม้แต่กลุ่มเดียว ยังมีการแยกคุยกันกับกลุ่ม NUG หรือกลุ่ม รัฐบาลเงา รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เข้าใจว่าจะคุยกันในกรุงเทพอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำ ก็ยังไปไม่ถึงไหน เหตุผลสำคัญก็คือว่า คุณทักษิณมองข้ามประเด็นปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ การแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่านระหว่างยักษ์ใหญ่ในเอเชียกันเอง คือจีนกับอินเดียในกรณีพม่า และระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ในกรณีพม่าเหมือนกัน อยู่ดีๆ ประเทศไทยเนี่ย จะบอกว่าเป็นคนอาสาเจรจาและยังทับซ้อนกันอยู่ รัฐบาลไทย ก่อนหน้าที่จะมีการปรับครม. งานนี้นำโดยรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศปานปรี พหิทธานุกร เชื่อมไปอยู่หลายๆฝ่าย ส่งความช่วยเหลือมนุษยธรรมเข้าไป ผ่านจากแม่สอดเข้าไปเมียวดี และมีการเริ่มซาวเสียง ของกลุ่มต่อต้านและกลุ่ม ที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลทหารพม่า อีกทั้งยังมีการซาวเสียงจีน และตะวันตกอเมริกา พร้อมๆกันไปด้วย มีการเสนอว่า ไทยจะ จับมือกับอาเซียนในการตั้งเป็น3ประเทศคือทรอยก้าบวกทรอยก้า3ประเทศหมายถึง ประเทศที่เป็นประธานอาเซียนปีนี้คือลาว ประเทศที่เป็นประธานอาเซียนปีที่แล้วคืออินโดนีเซีย และประเทศที่เป็น ผู้นำหรือประธานอาเซียนปีหน้าคือมาเลเซีย3ประเทศนี้รวมกัน แล้วก็ plus คือบวกอีกก็คงบวกไทยได้ทรอยก้านี้จะทำงานร่วมกันเป็นทีมเพราะเมื่อสปป.ลาวเป็นประธาน และมีการตั้ง คนของสปป.ลาวเป็นทูตพิเศษว่าด้วยกิจการเมียนมาแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเดิน ไปในแนวร่วมกันอาเซียนก็จะได้บอกกับจีน อินเดียสปป.ลาว บางประเทศซึ่งมีชายแดนติดกันเช่นกันอเมริกา ตะวันตกซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่ากำลังช่วยฝ่ายต่อต้านบางส่วนอยู่ทั้งอาวุธทั้งงบประมาณด้วย ไม่มีความลับ จีนเอง ก็หนุนหลัง กลุ่มต่อต้านบางกลุ่มอยู่ทางเหนือรัฐฉานโกกั้ง ขณะเดียวกันจีนก็ต้องการเคลียร์ กลุ่มสีเทา ธุรกิจ ที่เป็น ธุรกิจออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย กดดันหลายฝ่ายเพื่อให้เคลียร์ออกไปเสียตั้งแต่ทางดัชฉานลงมากะเรนีลงมาถึงกะเหรี่ยงตรงข้ามกับบ้านเรา ดังนั้นถ้าหากจีนมีบารมีขนาดนี้ ทั้งเงินทั้งอาวุธ ทั้งความสนิทสนมกับกลุ่มต่อต้านหลายกลุ่มรวมไปถึงสามารถเชื่อมต่อกับมินอองไลน์อย่างสบายๆเลยเนี่ยจีนยังไม่อยู่ในฐานะที่จะเสนอตัวเป็นคนไกลเกลี่ยให้กับภาพรวมทั้งหมดเลย ทำได้ก็แต่เฉพาะทางเหนือกับโกกั้งและก็กับฝ่ายกองทัพบางส่วนไปคุยกันที่คุนหมิง3 รอบเป็นอย่างน้อย และสามารถทำให้ยุติการสู้รบเพียงระยะสั้นๆ ทำได้แค่นั้นแต่จีนต้องการปกปักรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไม่ให้มีการสู้รบจนกระทั่งไปกระทบท่อน้ำมันท่อแก๊สและการค้าชายแดน แต่สิ่งที่คุณทักษิณเสนอนั้นเป็นภาพใหญ่มากมีความทะเยอทะยานมาก และก็เดินไปต่อไม่ได้เพราะ มินอ่องหลายยังไม่เล่นด้วย ฝ่ายต่อต้านก็งงๆอยู่ว่าคุณทักษิณจะเอาเอกสารที่มอบอำนาจไปทำอะไร พูดกับใครพูดอย่างไร ไม่ชัดเจน ดังนั้น ถ้าหากเรามองภาพใหญ่ทักษิณ มินอ่องหลาย ฮุนเซน อันวา จะมีทาง ต่อสายพูดจากันหรือยังไม่มีเพราะมินอ่องหลายยังยืนหยัดว่า พวกคุณ กำลังไป อยู่ใกล้ชิดกับฝ่ายต่อต้านมากกว่าจะคุยกับผม แต่แน่นอนอาเซียนจะต้องกดดันให้มินอ่องหลายต้องยอมตามฉันทามติ5ข้อ และจะต้องให้ทุกฝ่าย ที่เกี่ยวข้องกับ ข้อขัดแย้งนี้และไม่ใช่เฉพาะในเมียนมา ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholders เนี่ยมีทั้งจีนอินเดีย ญี่ปุ่นยังเกี่ยวข้องเลยครับอเมริกายุโรปดังนั้นถ้าคุณทักษิณจะขยับ รัฐบาลไทยต้องรู้รัฐบาลไทยต้องเป็นเจ้าภาพไม่ใช่คุณทักษิณซึ่ง ไม่สามารถจะบอกกับคน ทั้งหลายรวมทั้งคนไทยว่าที่ทำนี้ในฐานะอะไร เมื่อไม่มีคำตอบความสับสนงุนงงก็เกิดขึ้นกับทุกฝ่ายที่ดูความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยที่กำลังมีอำนาจเชิงซ้อนรัฐบาลซ้อนด้วยคุณทักษิณและ ไม่รู้ ก้าวต่อไป ใครในรัฐบาลไทยเป็นคนกำหนดทิศทางเรื่องพม่ากันแน่